เตรียมตัวเตรียมตัวรับแรงกระแทก
ฆ่ามันเลยไล่ฆ่าไล่ฆ่า
มาตามมาตามมาตามมา เกิดมากูว่าตายเลยนนท์
290
ตัวโดนตัวโดน
เฮ้ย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 อีกแล้ว
มันบวกกันอยู่ไหนเนี่ย
อีกแล้วอ่ะ อะไรวะ
ดูมึงดูมึงดู
มาแน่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 มาดึงลงมาแน่ ไหนไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยอันไหนอุ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โดน เดี๋ยวได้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 มาอีกนะอย่างนี้ได้เลย
Taken down.
มา โอเคตาเฮ้ย ข้างหลังข้างหลังก็มี
เฮ้ยเหี้ยเข้าอ่ะ
หลัง
โอ้โดนโดนโดนดิโดนทีนะครับ โดนดีครับ
ก็สีไหนเขียวใช่ไหม
เอาไปแล้วเหรอ
เออเข้าหัวเข้าหัว
ไอ้กูไม่เจอเลยวะ
มาว่ะมาว่ะกูเริ่มมาแล้วกูเริ่มมาแล้ว
ตัวอยู่กลางตลอดเลย
อยู่ไหนวะเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
เหี้ยเอ้ยสัตว์
มาฮ่าฮ่า เตรียมศาสตร์สงกรานต์ให้กระจุย เฮ้ย
สาดได้ไหม
เออ
มันสาดมัน
จ้าเอ๋ โดนไปดิ
ตัว
เฮ้ยโอ้โห
เหี้ยมันรอด
เต็มหน้า กลับเอาจะเอายิงเพื่อนตัวเองตกใจ อะไรก็ได้โอ้โหมีสไนด้วยมีสไนด้วย
โอ้ยเหี้ย
กำลังไป กำลังไป
โอ้โหไอ้สัตว์ ยังไม่ทันเล่นเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
เออเต็มหน้าเต็มหน้า เต็มกำลังอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลูกซองยัดมันเต็ม
เออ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 อุ้ยมึงไม่ให้เลือดกูหน่อยเหรอ ใจ
หลัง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 
เละ กูไปแล้วสไนไม่นะกูไม่อยากเล่นสไน
ไหน เป็นหรอพี่
ตายห่าแล้ว กูบอกได้เลยว่าถ้ากูจับสไนทีมมึงมีแค่4คนแน่นอน
<laughs>
เต็มละแรงนะโอ้ยใครลาดกูวะ ไอโซ่ เหยื่อกูตรงหน้าแล้ว แม่งลาดกูต่อหน้าเลย เฮ้ยไม่โดนโอ้โห เอาดิเอาดิแหละ เรียบร้อย เฮ้ยมันต้องแบบว่าต้องโดนสักนัดบ้างแหละ
ไม่ได้มีตัวนี้อีกวะ
เออ เออ ไหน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 
นี่เปลี่ยนหุ่นยนต์
อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไปไหน
อุ้ยอีกแล้ว อีกแล้วว่ะ กูโดนอีกแล้วว่ะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ยกูยังไม่มีรถเลย ยังไม่มีรถเลย เฮ้ยเจอแล้วกูได้เหยื่อแล้วกูได้เหยื่อแล้วว่ะ เปลี่ยน
ได้ยัง
แล้วกูเปลี่ยนแล้วโอเคโอเช โอเช เอาว่ะเอาว่ะก็มาดิครับ
เต็มถนน
เฮ้ยวายวายวายอู้ มันต้องโดนบ้างแล้วล่ะไม่โดนเลยเหรอ
ก็กูไม่เจอ
อุ้ยโอ้โหโอ้โหอุ้ยเอาดิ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 โดนอยู่โดนอยู่ ฮ่าฮ่า
ไอ้เหี้ยรถเหี้ยนี่เล่นไงวะ
สบายดี ปล่อยไปเรื่อยๆอ่ะให้แบบว่าให้มันกิ้งไปแล้วมันจะโดนเองเว้ย
แล้วมันจะฆ่าได้ไงวะ
ก็เดี๋ยว
เป็นระเบิดเอง
เอาว่ะเอาว่ะ มันจะระเบิดไงเอ้ย เอาดิเอาดิ มาแล้วว่ะเฮ้ยกูว่าตานี้มือขึ้นว่ะ ตานี้มือขึ้นในโหมดนี้ตานี้มือขึ้นในโหมดนี้ เอาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นแหละสวย
เอาไอ้เหี้ยได้ฆ่าด้วย
สวยสวย สวยฮ่าฮ่า
เอาไอ้เหี้ย
โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหวะไม่เป็นไรมีฮิวฮ่าฮ่า เว้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กูเจอเหยื่อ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  ใหญ่ ใหญ่เจ้าไม่ปล่อยรถใหญ่เจ้าใหญ่ ใหญ่แหละ โอ้ ไอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอเหยื่อแล้วกูเจอแล้วอะไร ปล่อยลงปล่อยรถอะไรเรายิงได้ยิง แหละอีกแล้ว โอ้โหนี่แหละ ข้อดีของรถ มันมีทั้งหวานทั้งเค็มทั้งหวานทั้งอร่อย
เอาไอ้เหี้ย
กูลืมเปิดไมค์ป่าวะ
ไม่
เปิด
ลืมหรอกดังขนาดนี้
อะไรเราอะไรกูขอตัวนี้กูขอนะ ไหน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 ว้ายว้ายโอ้โห เกือบตาย เฮ้ยกูขอเลือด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  ได้เลือดแล้วฮ่าฮ่า อะไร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 อ้อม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  เปลี่ยนปืน เอาวะ เอาวะ
แค่นี้240เลย
ไหนเอ่ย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  อุ้ยโอ้โหจะใช้มีดซะหน่อย นี่กูได้มีดแล้วกูได้ อุ้ยชิบหายแล้ว แม่งปืนกลว่ะ
เท่าไหร่
ไม่ได้ไม่โดนไม่โดนไม่ได้ไม่โดน เว้ยโอ้โหจากไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย120
เออ อุ้ยไม่โดนไม่ตายไม่โดนไม่ตายอยู่ได้อยู่โอเค อ่าฮ่าฮ่า เอาละ มาสิงปืนไวกันดีกว่า เฮ้ย ขอมีด
หายไปไหนหมดวะ
มีดมีด มีดแหวะไม่นะโอ้โห กูไม่น่าห้าวเลย <laughs> โอเคมา โดนแน่โดนกูแน่โดนกูแน่ โดนแน่มึงโดนสิงปืนไวกูแน่หายไปไหนแล้ววะ เอ้าไปไหนหมดเนี่ย โอ้ยอยู่บนอยู่บนอยู่บน โอ้ ไม่นะหุ้ยเจอแหวะ
จบแล้วไม่ใช่เหรอเจออะไร
แล้วกูก็เป็นเหยื่อคนสุดท้ายด้วย